จะเกิดอะไรขึ้นถ้าไทยไม่ง้ออเมริกา ที่แน่ ๆ แอดว่ามีสาวกอเมริกา ออกมาชักกระตุกแน่นอน สวัสดีครับพี่น้อง แอดและทีมงาน ขอต่อจากคลิปที่แล้ว ที่แอดได้พูดถึงความมั่วของอเมริกา หวังกดดันไทย และภาษีอันมหาโหด ที่ดึงราคาสินค้าไทยให้สูงขึ้น ส่งผลกระทบต่อผู้บริโภคในอเมริกา คราวนี้เมื่อไทยไม่ง้อตลาดอเมริกา จะเป็นยังไง เดี๋ยวแอดจะเล่าให้พี่น้องได้ฟังกัน ฝากติดตาม กดใจ กดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันครับ เริ่มจากพี่ใหญ่ที่ภูมิภาคนี้ต้องให้ความเคารพอย่างจีนกันก่อน เมื่อในหลวงรัชกาลที่ สิบ พร้อมสมเด็จพระราชินี ได้เสด็จเยือนจีนอย่างเป็นทางการพร้อมด้วยคณะ จีนได้ตกลงซื้อข้างไทยกว่า ห้าแสน ตัน นั่นหมายถึงความร่วมมือที่เกิดขึ้นเบื้องต้น ยังมีเรื่องการลงทุนด้านเทคโนโลยี อุตสาหกรรม และอื่นๆ อีกมากมายที่จะตามมา ต่อด้วยผู้นำที่ไม่กลัวใครอย่างวลาดิเมียร์ปูติน ได้ร่วมมือกับไทยไว้หลายด้าน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการค้า เทคโนโลยี การทหาร การท่องเที่ยว การลงทุน เล่นเอาผู้นำอเมริกาอย่างนายทรัมป์อยู่ไม่สุข ต้องออกมากลับลำทันทีเกี่ยวกับท่าทีความร่วมมือกับไทย จากที่เคยแข็งกร้าวว่าจะไม่เจรจาเรื่องภาษีการค้ากับไทย ถ้าไทยไม่ทำตามข้อตกลงสันติภาพ ซึ่งเดิมเป็นคนละเรื่องกัน การป้องกันตัวเองจากผู้รุกรานของไทย ไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องความร่วมมือการค้าแต่อย่างใด ไทยมีสิทธิป้องกันตัวเองหากถูกรุกราน โดยนายอนุทินชาญวีรกุล นายกรัฐมนตรีของไทย ได้โพสต์ผ่านสื่อออนไลน์ว่า นายกรัฐมนตรีอันวาอิบราฮิม แห่งมาเลเซีย ซึ่งเป็นประธานของอาเซียนด้วย ได้โทรศัพท์มาหาผมอีกครั้ง ในเนื้อหาของการสนทนา ท่านได้แจ้งยืนยันกับผมว่า ท่านได้หารือกับนายโดนัลด์ทรัมป์ ประธานาธิบดีสหรัฐอีกครั้งหนึ่ง หลังจากที่ได้พูดคุยกับผมไปแล้วก่อนหน้านี้ ท่านประธานาธิบดีทรัมป์มีความเห็นตรงกันกับจุดยืนของผมว่า การเก็บกู้ทุ่นระเบิดเพื่อมนุษยธรรม หรือ Humanitarian Demining เป็นประเด็นที่สำคัญยิ่งในปฏิญญาที่ไทย และกัมพูชาได้ลงนามร่วมกัน ท่านจึงได้ขอให้รัฐบาลไทย เร่งดำเนินการเก็บกู้ทุ่นระเบิดให้เร็วที่สุด เพราะมีความอันตรายอย่างยิ่งต่อชีวิตคนของทั้งสองประเทศ และประธานาธิบดีทรัมป์ได้ยืนยันฝากนายกรัฐมนตรีอันวามาแจ้งผมอีกครั้งว่า สหรัฐอเมริกาจะไม่นำประเด็นการระงับปฏิญญาของไทยมาเกี่ยวข้องกับการเจรจาภาษีการค้าระหว่างไทย และสหรัฐที่กำลังดำเนินอยู่ในขณะนี้ จึงขอกราบเรียนมายังพี่น้องประชาชน ที่มีความห่วงใยต่อเรื่องนี้ เพื่อให้รับทราบโดยทั่วกันนะครับ นี่ถือว่าอเมริกาเริ่มตระหนักแล้วว่า ไทยไม่ใช่ประเทศที่จะโดนกดขี่ได้ง่าย ๆ เพราะไทยคือหนึ่งเดียวในภูมิภาคนี้ ที่มีศักยภาพ และเป็นเส้นทางหลักการค้าระหว่างประเทศ อีกทั้งการพัฒนาประเทศของไทยเป็นไปอย่างก้าวกระโดด จากประเทศเกษตรกรรมกำลังเข้าสู่ประเทศอุตสาหกรรม วงเล็บไว้นิดครับว่า ถ้าไม่โดนพวกเจ้าสัวกดหัวเอาไว้ซะก่อนนะ เรื่องราวจากนี้จะเป็นอย่างไร ทางด้านชายแดนจะระอุอีกหรือไม่ ต้องจับตากันอย่างใกล้ชิด ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามครับ พี่น้องคิดเห็นประการใด คอมเมนต์มาเล่าสู่ให้แอดได้อ่านมั่งนะครับ ขอบคุณครับ